มีหน้านี้หน้าเดียวด้วย เหมือนชุดพ่อไหมครับ
โอ๊ยน่า
ตุ๊กตาน่ารักกว่า
เหมือนไหมทุกคน
อันนี้ชิ้นนี้เป็นตุ๊กตาที่ผมตั้งใจจะมาให้วันที่ 5 นะครับผมก็วันนี้เป็นวันพ่อครับก็ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ใครอยากมี
ไอ้พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน
นี่ไงพ่อ
เอ้าทำไมมองไปโน่นล่ะ
เอาก็ถ่ายคลิปไง
ก็ถ่ายคลิปก็หันหน้าก็ถ่ายได้
เพื่อ
มองตาพ่อนี่
ก็ให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าได้เจ็บได้ป่วยให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรตลอดไปนะครับผมมีคำเดิมๆแค่นี้ครับผมคำน้อยๆคำเดิมๆแต่ว่า
เนี่ย ทำไมคนเวลา
เต็มใจพูดครับ
อวยพรทำไมไม่ว่าขอให้เป็นเทวบุตรเทวดา
ไอ้ก็ต้องเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนะเพราะว่า
ร่มโพ ร่มโพ เดี๋ยวคนก็ไปนี่ร่ม
ไม่ร่มโพมันจะต้นใหญ่ครับแล้วก็จะให้คนไปนั่งข้างล่างเยอะๆครับ
แล้วทำไมไม่ว่าเป็นเทวดาเทวดาจะได้เสกอะไรได้หลายๆอย่าง
เอาก็จากเป็นร่มโพก็เป็นเทวดา
เอาเทวดาเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
โอ้ยเนาะเอ้ยขอบใจมากที่ ยังนึกถึงวันสำคัญ ก็ถือว่าตั้งใจจริงๆนั่นแหละเพราะว่าก๊อปชุดพ่อเลย ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆตามตลาดทั่วไปนอกจากสั่งทำ พ่อก็ขอให้สิ่งที่ลูกตั้งใจความดีที่ตั้งใจทำให้พ่อจงส่งผลดีกับลูกให้ลูกจงประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน เจริญรุ่งเรืองให้คนรัก ให้คนเมตตา ให้คนรักคนเมตตา ทั่วฟ้าเมืองไทย ดังไกลถึงต่างประเทศ สมกับที่ พ่อรู้ว่า ลูกตั้งใจดีแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ ถึงจะอาจจะ ยังไม่ดีที่สุดแต่พ่อก็คิดว่า สักวันหนึ่งลูกก็คงจะ ทำดีที่สุดให้ได้เพราะว่าพ่อก็เข้าใจว่าการที่จะทำหลายๆอย่างพร้อมกันมันก็ยากอยู่ แต่ลูกก็พยายามที่จะทำยังไงก็ขอให้ลูกทำดีไม่ว่าจะเป็นกับพ่อหรือกับพี่น้อง กับเพื่อนฝูง หรือกับพี่ๆแม่ๆ หลายๆคนที่รักที่เอ็นดูที่เมตตาลูกก็ขอให้ลูก จงมีความจริงใจแล้วก็ทำดีกับทุกคนโดยไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทน แต่ สิ่งที่ลูกตั้งใจที่จะทำความดีที่ลูกทำมันก็จะส่งผลมาให้ลูกเอง ก็ขอให้เจริญเจริญลูกนะ
ภารกิจสำเร็จครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมวันที่ 5 วันนี้นะครับผมเป็นวันพ่อก็อย่าลืม อวยพรให้พ่อ กันเยอะๆ พูดไปไม่เป็นแล้วยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปเวลาลงใหม่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ